จนเขาต้องเปลี่ยนท่าทางการลงเท้า เพื่อหลีกเลี่ยงจุดที่เจ็บ เขาพยายามไม่สนใจมัน พลางคิดว่าหากพยายามเดินต่อไปอีกสักหน่อย ก็คงจะลืมความเจ็บได้เอง ด้วยความรีบและความเชื่อมั่นในความอดทนของตัวเอง เขายังคงเดินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อถึงครึ่งทาง ร่องรอยของความไม่สบายเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวินาที ความเจ็บเล็กๆ ในตอนแรกกลายเป็นความแสบที่กวนใจ เขาเริ่มกระดกปลายเท้าขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงจุดที่เจ็บ แต่ก็ทำให้เดินได้เชื่องช้าลงกว่าเดิมมาก เสียงจักจั่นแว่วอยู่รอบด้าน ราวกับกำลังเร่งเร้าให้เขาเดินเร็วขึ้น เพราะใกล้เวลาเข้าแถวแล้ว แต่ยิ่งเร่งเท้าเท่าไหร่ ความเจ็บก็ยิ่งตามมาหนักขึ้นเท่านั้น แทนที่จะหยุดถอดดู เขากลับกัดฟันเดินต่อไปด้วยความคิดที่ว่า ช้าไปกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวไปโรงเรียนสายและจะถูกครูตำหนิ ความกังวลจึงกลายเป็นเหตุผล ให้เขายอมทนทุกข์ในรองเท้าต่อไปอย่างไม่จำเป็น เมื่อใกล้ถึงโรงเรียน นาวาเริ่มรู้สึกได้ถึง